ใจฉันมีแต่เธอมีแต่เธอคนเดียว นอกจากเธอไม่แลเลี้ยวใคร
ส่วนใจฉันก็มีแต่เธอ มีแต่เธอทุกห้องดวงใจ จะอย่างไรไม่แปรฤทัยเปลี่ยนผัน
อาทิตย์จะสิ้นแสงโลกแห้งแล้งปานใด ไม่อาจแปรเปลี่ยนใจฉันนั้น
ต่อให้ดินฟ้าพังทลายโลกสลายฉันนี้ไม่หวั่นไม่มีวันฉันจะผันแปรจิตใจ
ใจสองเราเคล้าคลอกัน คงนิรันดร์จนฟ้าดินมาลายไป เราซึ้งกัน มั่นหรือไทย ไม่มีใครรู้ใจเท่าเรา ใจฉันมีแต่เธอ
ได้แล้ว
มีแต่เธอคนเดียว
ได้แล้วนะโฟกัส
เลี้ยวใคร
ส่วนใจฉันก็มีแต่เธอ มีแต่เธอทุกห้องดวงใจ
จะอย่างไร
ไรไม่มีวันคลายใจกัน
นอกจากจะได้ประดิษฐ์ประดอยแล้วเนี่ยนะครับ ยังถือว่าเป็นการฝึกสมาธิอีกด้วย นะฮะ ขนาดว่าเราโตแล้วเนี่ยนะครับ ยังใช้เวลาคิดอยู่ตั้งนานว่ามันทำยังไง นะ ในที่สุดพอทำได้แล้วเนี่ยนะฮะ มันก็เพลินๆ นะฮะ แล้วก็คิดว่าน่าออกมาเป็นผลงานที่น่าภูมิใจ นะ เริ่มเร็ว
ใจฉันมีแต่เธอ มีแต่เธอคนเดียว
นี่
นอกจากเธอไม่แลเลี้ยวใคร
นี่คือ ตุงใยของโฟกัส เขาบอกว่า เขาบอกว่าเขาเนี่ยทำเป็นสองชั้น นี่ดู
แรงปาน
อ่า
ฉันนั้น
เอาละแจ๋วมาก เดี๋ยวตอนนี้เราถวายสังฆทานกันก่อนดีกว่านะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลของผมและทุกๆคน
ใจสองเราเคล้าคลอกัน คงนิรันดร์จนฟ้าดินมาลายไป เราซึ้งกัน มั่นหรือไทย ไม่มีใครรู้ใจเท่าเรา ใจฉันมีแต่เธอ มีแต่เธอคนเดียว
เอาละมา ก็กิจกรรมของเราเนี่ยก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว รู้สึกยังไงบ้างครับ อาสาสมัคร
ก็รู้สึกดีค่ะที่วันนี้แบบได้มาเล่นกับน้องๆด้วย แล้วก็ได้มาทำบุญด้วยค่ะ
อืม เป็นยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกดีค่ะ
มากี่ครั้งแล้วครับ
<chuckles> มาสองครั้งแล้วค่ะ ครั้งนี้ครั้งที่สองค่ะ
สองครั้งแล้วใช่ไหมครับก็ติดใจสิ
ใช่ค่ะ <chuckles> ค่ะใช่ค่ะ
อืม โฟกัสรู้สึกยังไงบ้างครับ ได้ข่าวว่ามีอาสาสมัครเนี่ยมาไกลมากๆ
อื
ใช่ค่ะ ก็เพิ่งรู้ว่าติดตามมาตั้งแต่แฟนฉัน
อืม
เออ แล้วก็มาเจอกันครั้งแรกค่ะ เขาดีใจมากเลยใช่ไหม
มาจากเชียงใหม่เนี่ย
อ่ะ ใช่
อืม ข้างหลังมันดีกว่าเป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อ รู้สึกดีค่ะ นานๆได้มาทำบุญ
โอเค ถามคนนู้นว่า รู้สึกยังไงบ้างครับ ห้ามตอบว่ารู้สึกดี
ก็รู้สึกสนุกนะครับ ได้มาร่วมทำบุญได้มา ช่วยเหลือน้องๆอะครับ ก็คือร่วมเล่นกับน้องอะไรแบบนี้ครับ
อืม
ก็มีสวดมนต์ไหว้พระด้วยก็ทำจิตใจให้แจ่มใสด้วยครับ
อืม นั่นแหละก็ทำให้พวกเราเนี่ยนะ มีอายุที่เด็กลง กลมกลืนกับน้องๆมากๆนะฮะ ดูจากแววตาที่ใสขึ้น นะ เป็นไงบ้างครับ
ก็วันนี้ค่ะสนุกดีค่ะ ก็มาไกลด้วยแล้วก็รู้สึกว่าคุ้มค่ะ เพราะว่าได้เล่นกับน้องๆ แล้วก็ได้ธรรมะได้บุญได้หลาย ๆ อย่างด้วยค่ะ
มาจากที่ไหนครับ
มาจากเชียงใหม่ค่ะ
เชียงใหม่อะครับ มาเพื่อโฟกัสเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
โอเค พูดอะไรกับน้องเขาหน่อยฮะ
ก็ที่จริงอยากคุยอะไรเยอะกว่านี้ แต่ก็มาแบบมาทำกิจกรรมอะไรเงี้ยก็ไม่ค่อยได้คุยกันแต่ เดี๋ยวหลังจากนี้ไปก็จำหน้าได้แล้วค่ะ เดี๋ยวไปเชียงใหม่ไปนอนบ้านเลย
โอเค เอาล่ะ วันนี้ขอบคุณอาสาสมัครทุกคนมากนะครับ ขอบคุณครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับกิจกรรมวันอาทิตย์สุขสันต์ณบ้านอารีอืม
ก็ น้องๆก็แบบกระตือรือร้นกันมากแล้วคือ ดีใจมากที่เห็นพ่อแม่พา น้องๆเขามากันนะคะ เพราะว่า ยังไงอะจันทร์ถึงศุกร์พ่อแม่เขาก็ทำงานแล้วใช่ไหมคะแล้วพอมาวันอาทิตย์ปุ๊บมันเป็นวันครอบครัวแล้วเขาพาลูกๆเขาให้ความสำคัญกับลูกๆอะก็เจ๋งเจ๋งค่ะพ่อแม่
อืม อืม เจ๋งใช่ไหมอืม แล้วก็ได้ทำกิจกรรมที่ดีด้วย
ใช่
เนอะ ถ้าเกิดว่า เราไม่ได้มานั่งทำอันเนี้ย เราอาจจะนั่งกด iPhone กด iPad นะ
ถูก
ซึ่งทำให้สมาธิสั้น
ใช่
นะ แต่อันนี้เนี่ยมันสามารถช่วยฝึกสมาธิแล้วก็ความอดทนด้วย อืม
ใช่
ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆ ถ้าเกิดว่าชวนมาอีกมาไหม
มาค่ะ
อืม
ก็คิดอยู่ว่าถ้าสมมติว่าอีกสักสามสิบห้าปีถ้ามีลูกก็คงพามาเนี่ยค่ะ
อ๋อ โอเคนะเขาจำเขาอัดไว้แล้วนะ
โอเค
โอเคนะ ก็ถ้าเกิดว่าอยากจะเจอเจอโฟกัสเนี่ย สามารถไปเจอได้ที่ไหนบ้างครับ
ก็ถ้าอยากเจอก็สามารถดูได้ทางเอ่อ ละเอ่อซิทคอมค่ะยมบาลเรียกพี่ค่ะทางช่องไทย
อืม
พี บี เอส แล้วก็มีหนังค่ะเร็วๆนี้จะมีหนังมีพี่นกสินใจพี่เอ่อ หนุ่มสันติสุข
เออ
อืม
โอเคนะ ก็ติดตามด้วยละกันสำหรับผลงานของน้องโฟกัสนะครับ ส่วนวันนี้นะต้องขอขอบคุณอาสาสมัครทุกคนนะครับ ขอบคุณบ้านอารี ขอบคุณน้องโฟกัสด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามชมรายการของเรานะครับ รายการ Feel Good Be Good ทุกวันพฤหัสสี่ทุ่มเป็นต้นไปนะครับ วันนี้หมดเวลาแล้ว บ๊ายบาย
รูปเธอแฟนฉัน
ภูมิใจฉันได้เธอมา จะถนอมกล่อมเธอ ยามมองฉันซึ้งเลิศเลอ ยามเธอโปรยยิ้มให้มา แก้มเธอแดงหนักหนา เจ็ดนาฬิกา รีบมาเล่าเรียน ใจยังหมุนเวียนถึงเรียนสับสน ชอบคิดกังวล ไม่พ้นเรื่องเธอ